ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
แสดงความเคารพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา หน้าหัวหน้า ยกธง
มีคนส่งให้ดูแล้ว แล้วนางแบบมาจากไหน แต่มันก็อยู่ที่ความพร้อม ของมาเลเซียว่าเขายอมยอมให้ชาวมาเลออกมาข้างนอกได้แล้วหรือยัง แล้วมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งว่า มันจะมีลักษณะเหมือนกับ one day trip กลับมาค้างคืน one day trip ก็เป็นมาแบบ ค้างคืนก็เสีย ถือว่า one day trip เนี่ยถ้าคุณเข้ามาแล้วแล้วคุณเดินทาง เราจำยังไงกับการประกันตัว มันก็มีเรื่องของการประกันตัวเป็นเป็นเรื่องใหญ่ เพราะตอนนี้เงินเดือนสองหมื่นแล้วนะ เราพยายาม
ตอนนี้ลดเหลือห้าพันตอนนี้ลดเหลือห้าพันแล้วค่ะ
ยัง มีสองหมื่นอยู่ สองหมื่นอยู่ยังไม่ลด
แต่ว่าเราแต่ว่าเราเสนอเขาไปแล้วนี่
เขาไม่ยอมลดมาหมื่นนึงเขาก็ยังไม่ยอม เมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาแต่ว่าเรา พยายามถ้าสมมติว่าอย่างกรณี border ตั้งแต่มาเลเซียลาว ครับก็ จากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรื่องการเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าสู่ประเทศไทย ก็ต้องบอกว่า รัฐบาลไทยเรา ท่านนายกก็ได้มีการเปิดประเทศ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ หลังจากหลังจากนั้นมาก็เปิดเป็นลักษณะ Test and Go ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งก็มีการรบกวนของ โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเข้ามารบกวนก็ทำให้เกิด การชะงักในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราท่านนายกก็ได้สั่งให้มีการเดินหน้าเต็มที่สำหรับเปิดการท่องเที่ยว ซึ่งตัวผมเองแล้วก็การ